ขอบคุณนะครับ รัฐบาลก็ฟังไว้เป็นความคิดเห็นด้วยนะครับ มาถึงผู้อภิปรายสรุปของพรรคฝ่ายค้านในวันนี้นะครับ ท่านสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับ วันนี้ฟังพี่เต้ครับ ที่ล่วงเกินเทปก่อนนั้นต้องขออภัยนะฮะ เทปนี้ชื่นชมศรัทธา เนี่ยคือของจริงครับ หลายเรื่องที่พี่เต้พูดนี้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้ เช่นเปอร์เซ็นต์ในการนำจับ เรื่องข้าราชการ นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน เนี่ยน่าสนใจมากแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับพี่เต้แต่ท่านประธานที่เคารพครับ อาชีพที่น่าสนใจมากๆคืออาชีพหนึ่งที่ พี่เต้ อาจจะพูดถึงน้อยหน่อยก็คืออาชีพนักการเมือง นักการเมืองโดยเฉพาะสวชุดนี้นี่พี่เต้ 2,500 เท่านั้นเองพี่เต้ แล้วคนอื่นเรานี่จะไปเลือกไม่ได้นะท่านประธานเพราะเขาเลือกกันเอง อ้าวผมหลุดเข้าไปใช่ไหมพี่เต้ผมหลุดเข้าไปในระดับอำเภอ ผมลงทุนแค่ 2,500 ระดับอำเภอพี่เต้ก็ได้จันเสน่ห์ก็ได้ธรรมพนมก็ได้ทุกคนก็ได้หมดเลย พี่เต้อาจจะบอกว่าเฮ้ยสมชาย เอาไป 50,000 พอแค่นี้นะ จาก 2,500 ผมอาจจะได้ 50,000 แต่ถ้าผมไม่พอผมหลุดไปถึงระดับจังหวัด พี่เต้บอกเฮ้ยสมชายเอาไป100,000ผมไม่หยุดผมไปถึงระดับประเทศพี่เต้บอกเฮ้ยสมชาย 1,000,000 พอนะน้อง 2,500 อาจจะได้กลับมาเป็นล้านเพราะประชาชนไม่ได้เลือกแต่เลือกกันเองเนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจครับท่านประธานครับแล้วที่สำคัญนะครับขอให้ เป็นบ้านใหญ่นะฮะพ่อเป็นสวแม่เป็นสสลูกเป็นนายกอบจหลานเป็นนายกอบตเหลนเป็นผยบผู้ใหญ่บ้านพวกนี้มันได้หมดเลยนะครับ ยิ่งมาได้เป็นรัฐมนตรีโอ้โหท่านประธานแล้วคือเสียสละพลีชีพเพื่อนายเนี่ย นะ โอกาสที่จะร่ำรวยแล้วก็ประสบสำเร็จก็มีนะฮะ ยอม ทำได้หมดนะ วันมงคลที่ผ่านนี่ โทเนี่ย ยังไม่เข้าเลยเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า10 ปีหรือเปล่า นี่เข้าปี หนึ่งรวม2 ครั้ง ที่เข้าไปเนี่ยจะยาทั้งหมด240 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ครับ ติดใจคำติดเตียงอย่างเนี่ย รถไม่ต้องพูดถึงรถปอเต็กตึงอยู่ข้างหน้าแล้ว นะครับ นะนายก รัฐมนตรี มาเป็นขาเลาะเลาะเรื่อยเที่ยวไป นะครับได้อะไรเป็นรูปธรรมเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนสีเท้าของตัวเองนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยอาชีพน่าสนอาชีพหนึ่งก็คือการเมืองเนี่ยแหละครับฝากไว้เคารพครับ
ขอบคุณครับท่านสมชายครับ ทางเลือกและก็ทางออก ในภาวะที่ เศรษฐกิจมีปัญหาและกำลังจะหาทาง ด้วยการวิชาชีพต่างๆครับวันนี้ ทอล์กต้องขอบพิเศษนะครับสสเต้กิจสุขานนท์นะครับ ร่วมเป็นสภาทอล์กในวันนี้ และถ้ามีอีกนะครับ ท่านไม่ได้อยู่สภาจริง แล้วก็มีเวลาก็เชิญที่สภาอีกนะครับเพราะความคิดก็มีประโยชน์กับพี่ชน ได้มีโอกาสถ่ายคลิปนี้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทีวีด้วยนะครับก็ขอบคุณสมาชิกปิดประชุมครับ